เฮ้ยเฮ้ย ออกมาเลยด้วยทำอะไรของแกวะฮะ มากินบะหมี่บนรถฉันได้ยังไงวะไอ้ ไอ้ไอ้อ้วนเอ้ยออกมาเลย
นั่นดินี่มันรถพี่เสือนะ ทุเรศว่ะทำไมทำตัวมักง่ายแบบนี้อ่ะไอ้สกปรก
นี่รถพวกคุณเหรอครับ
ก็เออสิวะ มีปัญหาอะไรฮะ รถฉันน่ะแพงกว่าชีวิตแกอีกนะเว้ย
ใช่รถคันนี้อ่ะซื้อครอบครัวแกได้นะไอ้วิน
ฉันจะบอกให้นะ รอยขูดแค่นิดเดียวเนี่ยก็เป็นหมื่นแล้วเว้ย ชีวิตวินกระจอกกระจอกแบบแก ไม่มีปัญญาชดใช้หรอกไปออกไป
ขอโทษด้วยนะครับ คราวหน้าคราวหลัง ผมจะระวังให้มากกว่านี้ครับ
เออ รู้ตัวก็ดีแล้วว่าไอ้แก จะบอกให้นะว่าฉันน่ะโคตรเหม็นสาบคนจนๆอย่างแกเลยว่ะ
เจ๊นก มารับออเดอร์ครับ
กินอะไรดีคะสปาเกตตี้ร้านนี้อร่อยนะ
อืมนั้นก็ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
อืมขอบคุณค่ะ
โอ้โหมาถึงนี่เลย หือ เฮ้ยไอ้แกเจอกันอีกแล้วนะฮะ
โอ๊ยเอานะ พี่เสือ มาหิวแล้วอ่ะ ไม่เอานะคะ
ไม่ยุ่งไม่ได้ดิไม่ไม่ พอดีพี่อ่ะเป็นคนหวงของไม่ไม่ก็รู้นี่ใครมายุ่งกับของพี่อ่ะพี่ไม่ชอบ <laughs> เอาหลักๆเลยนะ พี่เกลียดขี้หน้ามัน เกลียดขี้หน้ามัน
นี่พวกคุณอะไรกันนักกันหนา ผมก็ขอโทษไปแล้วไงจะเอาอะไรอีก
ปากดีนักนะไอ้แก แล้วใครมาให้แกมายืนกินบะหมี่ถูกๆหน้ารถฉันวะฮะมึงเอาสักทีไหมฮะ
ก็ผมบอกไปแล้วไงว่าผมไม่ตั้งใจ
อ๋อพี่พี่พี่เสือคะใจเย็นๆนะคะอย่าไปสนใจกับมันเลยค่ะเสียเวลาเปล่า
พี่อยากเสียเวลาว่ะพี่อยากมีเรื่อง ร่างกายพี่อะต้องการบาดแผล จนแล้วไม่เจียมนะไอ้แก่เอ้ย
ๆเอานะคะไม่หิวแล้วอ่ะพี่เสือไม่เอานะ
นี่ นี่ถ้าแฟนฉันไม่ห้ามเลยนะ มึงเละแล้ว เอ้าเอ้าชี้ชี้เธอเธอดูมันชี้ดิโอ้โหดูมันกวนพี่ขนาดนี้มันต้องโดนแล้วมั้ง
อ๋อ เห็นแล้วค่ะโอ้ยอ๋ออ๋อพี่เสือใจเย็นหิว
โอ้โห อยากโดนมันกวน
เออหิวแล้วนะ โอ้ยใจเย็นค่ะ
เอาเลยไป
ฮัลโหล อืม ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย แกรีบมาหาฉันเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้เสือ มึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยรู้ไหมเนี่ยจะทำกูซวยแล้วนะเว้ย
อ๋อพี่เคน ไหนพี่บอกว่าพี่มีธุระไม่ใช่เหรอ
อย่าบอกนะว่าเว้ยมึงมึงมา เอารถ
เกยก่อน
เฮ้ยบอกแล้วไงให้เอารถไปล้างไม่ได้มาทำแบบนี้ นี่เสียรู้ซวยกันหมดนะเว้ยเสือมึงไม่กลัวตายเหรอวะ
โถพี่ก็วันนี้ผมมีเดทไง คือพี่ก็เห็นนี่ว่าน้องมันน่ารักขนาดนี้ผมก็ต้องมีทรงหน่อยสินะ คือ เล็กๆน้อยๆอ่ะเสียเขาไม่รู้หรอก
เสียเขาใช้กูให้ไปล้างรถแล้วกูมาใช้มึงต่อ มาทำแบบนี้นะ จะแย่นะเว้ยเสือเฮ้ย
โถพี่ พี่ไม่บอกผมไม่บอกเสียจะไปรู้ได้ยังไง
ก็แล้วถ้าเขารู้ว่าเขามาแถวนี้บ่อยนะเว้ยเสือ ไปพารถไปล้างเลยไป
ไม่ได้พี่ไม่ได้ ผมต้องพาน้องไปดูหนังก่อนอีกสองชั่วโมงเดี๋ยวผมเอามาล้างเองนะพี่นะฮะ
ไม่ได้กูบอกไม่ได้คือไม่ได้เสือเอารถไปล้างไปเดี๋ยวนี้เลย
โหพี่อะไรวะเรื่องแค่นี้เอง
กูเตือนมึงแล้วนะ
แป๊บเดียวพี่แค่สองชั่วโมงเดี๋ยวผมรีบมานะ เชื่อมือผมนะพี่นะ
แล้วแต่เวรแต่กรรมนะ
พี่เสือคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมเขาดูไม่ค่อยโอเคเลยอะ
เออไม่มีอะไรหรอกคนนั้นน่ะรุ่นพี่พี่เองนะอย่ามาใส่ใจเลยดีกว่าไม่มีอะไร เดี๋ยว เราไปดูหนังกันต่อดีกว่าเนาะ พี่อะจอง ไอแม็ก ไว้ให้หนูแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ ใจดีมากๆเลยอะ
แล้วพอดูหนังเสร็จเนี่ย เราไปต่อกันไหม
อืม ไปก็ได้ค่ะ แต่ว่าไปที่ไหนเหรอคะ
เดี๋ยวหนูก็รู้เองอะ
โอเคค่ะ
โชคดีนะเสือ ไม่รู้จะช่วยไงแล้ววะ คนอย่างมึงนี่ เสีย
ไปเดี๋ยวเราใกล้จะถึงรอบแล้ว แกเยอะเหรอวะฮะไอ้แก หืม จะวนไปสักกี่รอบวะ ฮะไอ้กระจอกเอ้ย
นี่ฉันว่าฉันช่วยแกหลายรอบแล้วนะยังวนกลับมาให้พี่เสือด่าอีกประสาทหรือไงฮะ
เอ้าเอ้าเอ้ามองหน้ามองหน้าอยากมีเรื่องเหรอวะฮะจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมฮะฮะ
ถ้าไม่อยากโดนนะก็หลีกออกไปซะพวกเรามีธุระ
เสือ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  มึงมึงทำอะไรของมึงเนี่ยฮะ
โหพี่ไอ้แก่เนี่ยมันมากวนผมหลายรอบแล้วนะวันเนี้ย แกรู้ไหม แบ็คฉันคือใคร
แล้วแบ็คแกเป็นใครล่ะ
เสียมอนไง โอ้โหใครๆเขาก็รู้จักกันทั้งนั้นนะเว้ย ฉันจะบอกให้นะถ้าวินกระจอกกระจอกอย่างแกยังอยากมีที่ทำมาหากินนะ อย่ากวน เพราะนี่ฉันใจดีนะเตือนครั้งสุดท้ายแล้วนะเตือนแล้วนะ
เสือ คนที่มึงกำลังเอามากล่าวอ้างเนี่ย คือคนคือคนนี้แหละ เสียม่อน
ฮะ กูนี่แหละเสียม่อน คนที่มึงพูดถึงอยู่ และรถที่มึงเอาไปใช้อะรถกู ไอ้เคน เอารถเบนซ์ไปล้างทีว่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ฝุ่นมันเกาะ
โอ้ย อย่างว่าแหละนะครับรถเสียตั้งเยอะแยะ ผมนี่อยากมีวาสนาได้ขับเบนซ์แบบเสียมากเลยครับ
เออ ก็ขยันขยันสิวะ เผื่อ ฉันจะยกแกสักคันหนึ่ง
จริงนะครับขอขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยเดี๋ยวยังไงคันนี้เดี๋ยวผมจัดให้เอี่ยมเลยครับผม ขอตัวนะครับ ไอเสือในฐานะที่เองเป็นรุ่นน้องพี่เนี่ยเอารถเบนซ์เสียเนี่ยไปล้างให้พี่ที
โหพี่ ไอ้คันสวยๆที่อยู่ข้างหน้านั่นเหรอเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ว่ะเอาเป็นว่าไปล้างให้ดีๆแล้วกันนะ จะได้โตไวๆนะเฮ้ยทำดีๆ
ได้พี่เดี๋ยวผมจัดการให้
ใจมากฝากหน่อย
โอ้โหหรูซะด้วย ฮ่ายวันนี้เอาไปใช้สักหน่อยวะเสียมันมีรถหลายคันแล้ว คงไม่ใช้วันนี้หรอกมั้ง แหมดันมาไว้ในมือเสือซะได้ เออจริงเหรอพี่พี่เคน แล้ว ทำไมเสี่ยเขาถึงใส่เสื้อวินนะพี่
เสี่ยแกเป็นเจ้าของวินแถบนี้ทั้งหมดอะแล้ว ที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยแถบเนี้ยของแกหมดเลย แกชอบมารับคนส่งอาหารแถวเนี้ยแกเหลือกินเหลือใช้แล้วแกว่างมึงเพิ่งเข้ามาได้อาทิตย์เดียวมึงเลยยังไม่รู้ไม่ได้แนะนำให้ ว่าเสี่ยเป็นใครอะ
เออไม่ไม่ไม่ใช่แล้วล้อเล่นนะมั้งพี่ไม่จริง
ใช้รถฉันพอใจหรือยังไอ้ลูกกระจอก
รถ พี่เสือรถคันนั้นไม่ใช่ของพี่เหรอ นี่พี่โกหกฉันเหรอเนี่ย
เออไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับน้องไม่ไม่คือคือคือว่ามัน
คือว่า เอารถฉันมาเตะท่าโชว์สาวแล้วเหรอ ไอ้สารเลว
เฮ้ย งั้นก็พอกันที ที่ไหนได้ไอเราก็นึกว่ารวยดีแต่พูด
เอ้ยเดี๋ยวก่อนไม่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 ฟังพี่ก่อนเดี๋ยว เสียเสียครับขอโทษนะครับช่วยขอโทษให้ผมนะครับเสีย
ไอ้เคนไอ้เสือ ฉันอุตส่าห์รับแกสองคนเข้ามาทำงาน แต่พวกแกสองคนละเลยหน้าที่ไอ้เสือ ฉันไล่แกออก ไอ้เคน ถ้าแกไม่ไล่ออก จัดการมัน
เสีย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 
พี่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 เคนพี่จะทำอะไรผมเลยนะพี่ผมผมผมขอโทษผมขอโทษนะนะพี่นะ
ทำอะไรไม่ได้ว่ะกูเตือนมึงแล้ว เฮ้เช่ามานะ ถอดก่อน ถอดก่อนถอดดีๆ
พี่ พี่ไม่ทำอะไรผมใช่ไหมพี่
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว จะได้จบๆนะ
โอ้ยพี่ พี่
ทำไมต้องตัวแบบนี้วะเนี่ย
พี่ พี่